สมาชิกในกลุ่ม taizon วี ไอ พี ครับค่ำคืนวันนี้ NFL มีฟุตบอลประเพณีนะครับ Thanksgiving แข่งกัน สาม เวลา เที่ยงคืนครึ่งตีสี่ครึ่ง แล้วก็แปดโมงยี่สิบ คู่แรกครับ Chicago Bears ไปเยือน Detroit Lions Bears นั้นชนะ สี่ แพ้ เจ็ด สู้แต้มต่อได้ ห้า เสีย สี่ เจ๊า สอง ส่วน Lions นั้นชนะ สิบ แพ้ หนึ่ง เป็นเต็งแชมป์ซูเปอร์โบว์ตอนนี้ แล้วก็สู้แต้มต่อก็ได้ เก้า เสียแค่ สอง เอง โดยชิคาโกเกมล่าสุดนะครับ ก็ไปแพ้มินนิโซตาไวกิ้งส์แบบหวุดหวิด ยี่สิบเจ็ดต่อ สามสิบ ก็พวกเขาก่อนแข่งเนี่ยเป็นรองอยู่ที่ สาม คะแนน เพราะฉะนั้นออกรันเจ้า เกมป้องกันในโดนไปถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง หลานะครับทำให้แพ้มา ห้า เกมรวดละ ขณะที่ทางฟากของดีทรอยต์นี่ชนะมา เก้า เกมติดแล้วนะครับ ล่าสุดนั้นก็ใช้เกมป้องกันที่เหนียวกับเกมวิ่งนี่แหละ บดอินเดียนาโพลิสโคลไป ยี่สิบสี่ต่อหก ก็กินแต้มที่ลบเจ็ดได้ ครึ่งแรกนี่ต้องบอกว่าออกสตาร์ทยังไม่ถึงกับว่าทีเด็ดสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาเริ่มเดินเครื่องในช่วงของ quarter ที่สองนะครับ แล้วไลออนเองเนี่ยได้ระยะทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ หลา ปล่อยให้โคลนั้นได้เพียงแค่ สองร้อยหกสิบแปด หลากับ สอง field goal คือดีทรอยต์ในฤดูกาลนี้ ฟอร์มมาแรงมากในช่วง แปด เกมหลัง ชนะคู่แข่งอย่างน้อยๆเป็น สิบ แต้มเนี่ยถึง หก นัดเลยนะครับ ขณะที่แบร์สู้แต้มต่อ ห้า เกมหลังเนี่ยเจ๊งไป สาม เจ๊าไปหนหนึ่งได้มาแค่ครั้งเดียว แล้วเวลาคู่นี้เจอกันดีทรอยต์ก็กินแต้มใส่ชิคาโกไป สาม ครั้งด้วยกัน แล้วมันยังมีอีกสถิติหนึ่งนะครับ ว่าตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ใน Thanksgiving เนี่ยถ้าไม่นับ Dallas Cowboys นะ บอลต่อจะเข้า สามสิบ แล้วก็เสียเพียงแค่ สิบ เกม ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอลต่อนั้นทำเงิน แล้วก็ถ้าเป็นบอลต่อแบบเกิน เจ็ด แต้มขึ้นไปนะครับ ก็จะออกมาที่บอลต่อเข้า สิบเก้า เสียแค่ เจ็ด หรือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทั้งจากฟอร์มและเรื่องของแนวโน้มเก่าๆเนี่ยก็ต้องอยู่กับทางฟากของบอลต่ออย่างทาง Detroit Lions ล่ะครับ คู่ต่อมา New York Giants ไปเยือน Dallas Cowboys ครับ ที่ผ่านมา Giants นั้น ชนะ สอง แพ้ เก้า ขณะที่ Cowboys นั้นชนะ สี่ แพ้ เจ็ด สู้แต้มต่อเท่ากันได้ สาม แล้วก็เสีย แปด หน เจอกันเกมแรกนี่ Cowboy เชือดไปเพียงแค่ ยี่สิบต่อสิบห้า นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ สี่ ส่วน Cowboy ฟอร์มล่าสุดนั้นก็ไปพลิกล็อกมโหฬารเลย บุกชนะ Washington Commanders สามสิบสี่ต่อยี่สิบหก ขณะที่นิวยอร์กเองก็แพ้ทัมเปอร์เบย์เละตุ้มเป๊ะ เจ็ดต่อสามสิบ ทั้งสองฝ่ายใน quarterback ไปหมดแล้วนะครับแดกเพรสคอตมือหนึ่งนั้นก็ผ่าตัดพักยาว ส่วนทางไจแอนท์นั้นก็ปล่อยทางแดเนียลโจนส์ออกจากทีม และทอมมี่เดวิโต quarterback มือสองที่ลงในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เจ็บอีกต้องเอามือสามดูล็อกลงมานะครับ แต่ราคาคู่นี้เนี่ยมันขยับขึ้นเล็กน้อยนะให้กับฝั่งไจแอนท์เพราะดูล็อกถึงแม้ว่าจะกระจอกยังไงแต่พลังแข็งเขาดีมากนะครับ มันอาจจะมีลูกทีเด็ดในการปาบอลยาวทำให้มันสูสีก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีอย่างไทโรนเทรซี่นะครับ ซึ่งเป็นตัววิ่งดาวรุ่ง Giants เนี่ยเจ๊งแต้มหกเกมรวด ส่วนคาวบอยนั้นเจ๊งแต้มคาบ้านมาเจ็ดเกมรวดนะครับห่วยเจอห่วยเจอกัน ก็คาวบอยนั้นปราบ Giants มาเก้าจากสิบเกม แล้วมีเจ็ดหนในนั้นเนี่ยชนะอย่างน้อยๆเจ็ดคะแนนด้วย ก็เอาแนวโน้มตรงนี้มองถึงเรื่องเกี่ยวกับฟอร์มของคาวบอยด้วย ว่าสัปดาห์ล่าสุด แล้วก็ยังพอจะมีตัวที่เป็นตัวเก่งๆที่จะลงแข่งได้ ก็เลือกทาง Dallas Cowboys ที่เป็นเจ้าบ้านว่าจะชนะข้ามฟากได้เป็นทีมที่สอง ส่วนปิดท้าย Miami Dolphins ครับเพียง Green Bay Packers คู่นี้สูสีมากเลย Dolphins นั้นสู้ตามต่อผลงานจริงนั้นก็คือชนะห้าแล้วก็แพ้ไปหก ส่วน Packers นั้นชนะแปดแพ้สามนะครับ สู้ตามต่อไม่ค่อยดีได้ห้าเสียหก Dolphins นั้นชนะมาสามเกมรวด ล่าสุดถล่มเพเทรียต สามสิบสี่ สิบห้า แบบเป็นต่ออยู่ เจ็ดจุดห้า กินแต้มไป ทัวร์ทากาเวลัวประสานงานกับเจเลนวัตเดิลแล้วก็จอห์นูสมิธ ขณะที่แพ็คเกอร์นั้นชนะมาสองนัดติด แล้วก็หกในเจ็ดเกม ล่าสุดชนะทีมคนพิการ โฟร์ตี้ไนเนอร์ นะครับ สามสิบแปดต่อสิบ กินแต้มที่ลบหก ใช้เกมวิ่งของจอร์จจาคอบเนี่ยแหละครับ เป็นทีเด็ดเลย แล้วเช้าที่จะถึงเนี่ยอุณหภูมิตอนที่จะสตาร์ทลบสามเซลเซียสนะครับ ผมมองว่าดอลฟินเนี่ยเป็นฟุตบอลเมืองเมืองร้อนนะ มาเจออากาศหนาวอาจจะส่งผลได้ แล้วก็ฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยดอลฟินดูดี แล้วแพ็คเกอร์เนี่ยเจ๊งแต้มมาสี่จากห้าเกมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าอากาศหนาวส่งผล คู่นี้ก็เลยเอียงไปทาง Green Bay Packers ว่าจะชนะข้ามฟากได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฟุตบอลวันขอบคุณพระเจ้า ชอบบอลต่อทั้งหมด เอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่ม taizon วี ไอ พี ครับ